ส่วนตัวนี้แม่ฝากผสม ของเสี่ยน้อยนะครับพ่อเป็นหลังสวนเล็ก เกิดวันที่แปดได้วันนี้ สิบหกได้แปดวันนะครับ สิบตัว ดูความแข็งแรงแปดวัน สิบตัว แข็งแรงดีนะครับ สิบตัวก็ ไข่สิบฟองได้สิบตัวเลยครับแม่นี้ ให้ กกลูกดีมากนะครับ ให้ลูกเยอะ น้ำเชื้อพ่อแข็งแรงมากสิบฟองออกหมดทั้งสิบฟอง นี่เป็นสายกระทิงนะครับ สายกระทิงของเสี่ยน้อย แม่ฝากผสมครับของเสี่ยน้อย ผสมกับเจ้าหลังสวน เล็กนะครับ แข็งแรงดีนะครับ อัปเดตให้ชม สิบตัวอยู่ครบสิบครับ